ฮึบดีต้องครับ ฮึบ ห้าดีโก้มาฮึบหกไหวเปล่าครับไม่ไหวพักนะเกมจะไปฝืนนะฮึบบอสแปดดีฮึบเก้าดีฮึบเก้าเยอะหน่อย10ฮึบ เจ็ดเก้าเยอะหน่อยเร็วฮึบสอง11อ้าว11มาฮึบ15พอสองโก้ได้ไหมฮึบดีอย่าให้เลยไปเท้าย่อง น้ำหนักไปลงที่ตูดอ่ะให้มันมันนั่งขี้อ่ะเร็วฮึบฮึบสี่ห้าเอาสูงหกเจ็ดแปดเก้า10 11 12ฟอสสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ไป jogging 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 เที่ยวกำลังหน่อยลูกเที่ยวเที่ยว ไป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  เที่ยวสามปึ๊บมาเร็วปึ๊บสี่มาปึ๊บห้าเร็วเร็วปึ๊บหกมาเร็วต่อเลยปึ๊บเจ็ด แปด เก้าถึงห้าเร็วปึ๊บ10มาเร็วเร็วเร็วปึ๊บ11สองครับสูงหน่อยปึ๊บสองมามาสามเร็วเร็วเร็วสี่ดีเร็วปึ๊บ15มามามา16 17 18 19 20ไปสอง ไป ไปไปไปของมีเด็ดแล้วเหลือแรงแทงหน่อยลงไปเลยลงไปเลยแทงเลยแทงเลยเร็วแทงหนึ่งสาม60วิแทงเลยปึ๊บเอาเลยปึ๊บขึ้นขึ้นพร้อมกันเดี๋ยวพี่เก่งนับเร็วปึ๊บ ดีพี่ทีมตูดลงหน่อยลูกดีมาหนึ่งสองพี่ครับลงหน่อยสามตูดสี่ห้าหกต้นกล้าตูดลงไปเจ็ด แปดเก้า10 11 12 13 14 15พี่ทีมหันมา16 17 18 19กองทัพ20 21บอสตูดลงไป22 13 14 15 19 30 15 31 32แจ๋วมากมือเก๋า3 40 45 46 47 48 49 50 55 56 57 58ไปจ็อกกิ้งไปไป ไปไป เร็วเร็ว ไปไปมากมาก มาก มากเฟรมถูกต้องบอสสวยคู่นี้ คู่นี้โอเคพี่ก้าอุ้ยอย่านอนอย่างนั้นดิพี่ยิ้มเก่งกับมันไว้หน่อย เร็ว
ลงอีกหน่อยลง
ได้ยังดีโอเคลงไปอีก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 หลังชุดกันเลย ดีดีมาก10 15 16 17เอาให้ได้20 18หลังชนกันเลย19 20 21 22 23 24 ไปวิดพื้นท่าเตรียมวิดพื้นท่าเตรียม วิดพื้นท่าเตรียมลูกมา10ทีพอขอสวยๆ10ที10ที10ทีลูก10ทีเร็ว เริ่มนอนไปมาวิดพื้นเตรียมพร้อมนะกองทัพเริ่มตามเสียงนกหวีดเลยเร็วขึ้นมา ไปลงหนึ่ง สองดี สามดี สี่ดี ห้าดี หกลงเลยลูกปึ๊บเจ็ดลงเลย ปึ๊บ แปด บอสตาบอสลงไปอีก 10ไปไปไปจ็อกต่อจ็อกต่อเร็วจ็อกต่อ จ็อกต่อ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 